กินบ่ มา
สวัสดีครับ วันนี้ได้เวลา FC วันนี้ได้เวลาที่จะ
ลุกลี้ลุกลน
เ
นั่น
จ้าเก๋าจะกินนมแต่วันนี้รู้สึกว่า มันจะพยายามจะกินนะ
นะ
พยายามจะกิน
เนี่ย อ้าว
พยายามจะกิน
ว้าว
แต่ก็ ไม่มีสมาธิในการกินละ
มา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  กลับมา
เก๋าเอ้ย
มาเร็วๆ
กินนมลูกกินนม วัวจะได้โตเขาบ้าง
มาอ้าว
วัวจะได้โตเขาบ้าง
อ้าว
แต่ตอนนี้ก็โตแล้วล่ะตอนนี้ก็โตสู้เขาได้แล้วล่ะ
มามา มาดู ดู
ลูกวัวเล็กๆเนี่ยมันเขาก็นอนกัน
อมครั้งเดียว
เขามีความสุขดี นะ วันนี้ก็คง ลงปล่อยทุ่งใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ เอากล้วยมาให้กินก่อน มีกล้วยเนาะ กินนมเลย
วันนี้จะพูดถึงเรื่อง เมื่อวานพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเมื่อวานพูดถึงเรื่อง ลูกชายซึ่งเขาก็ ทิ้งวัวไปแล้วละปล่อยให้ คุณพ่อคุณแม่มาดูแลแทน เราก็ดูแลไปเรื่อยๆดูแลเสร็จแล้วก็ ทอนวัวให้เป็นฝูงเล็กๆ ฝูงเนี่ย ฝูงที่ อยู่กับที่บ้านเนี่ยก็มีอยู่6ตัว6ตัวนั้น6ตัวนั้นน่ะ ก็ ตอนนี้2ปี ก็ได้ลูก มา8ตัว8ตัวก็เลยกลายเป็น14ตัว ก็ไม่ มันเป็นปกติของวัว พื้นเมืองเราเพราะลูกได้ลูกดกได้ลูกดก คือปีละหนึ่งตัว นะครับ เหมือนสมัยก่อนเนี่ย เขา รัฐบาล มีอยู่รัฐบาลหนึ่ง ท่านจะแก้จนด้วยการ ให้ ชาวบ้านไปเลี้ยงวัวแจกวัว บ้านละ1คู่ ตัวเมีย แล้วชาวบ้านก็จะเอาไปเลี้ยง เขาเรียกว่าโครงการ ตอนสมัย ตัดมาเขาเรียกว่าโครงการอีสานเขียว อีสานเขียวนั่นก็คือ จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ย มาหายจนแก้จนพูดง่ายๆนะฮะแก้จน ถ้า ทำกันจริงๆดูแลกันจริงๆเนี่ย ก็จะแก้จนได้ ก็จะแก้จนได้ เหมือนคนสมัยโบราณเนี่ยเหมือนคนสมัยโบราณเนี่ย เขาจะบอกว่า เลี้ยงวัวเนี่ย ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเปรียบเหมือน เปิดบัญชีฝากประจำ เปิดบัญชีฝากประจำ ฝากประจำเพราะว่า นั้นเปิดบัญชีฝากประจำเพราะว่าจะมีเงินเยอะจะได้เงินเยอะ แต่ว่าถ้าเปิดบัญชีเผื่อเรียกนี่พูดถึงการฝากธนาคารนะเขาเรียกว่าฝากประจำคือเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่ถ้าเผื่อเรียกก็จะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทุกชาวบ้านบ้านนอกทุกบ้านสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีไก่ จะมีไก่
มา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 ตัวเล็ก
เลี้ยงประจำเขาเรียกว่าไก่นาหรือไก่พื้นเมืองเนี่ย
ตัวใหญ่ กินทุกตัว
พอ ตกลงก็พอถึงเวลาก็
ตัวไหนกล้ามาเร็ว
เอาข้าว ให้ไก่กินโปรยให้ไก่กินทุกวัน ไก่ก็ พอถึงเวลาก็
เอา เร็ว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 น้อง
จะมีคนมารับซื้อไก่เนี่ย ไก่ทีละสองตัวสามตัวเนี่ยเอาไปขายต่อ
แน่
เอาไปขายต่อตอนนี้ก็ได้
มันเหมือนกันอยู่บ้านนะ
ก็เป็น เรื่องที่มีรายได้น้อย ไม่ใช่รายได้เยอะ เพราะฉะนั้น เขาจึงเรียกว่าฝากเผื่อเรียก
กอมกอม กอมกอมเนี่ย
ฝากเผื่อเรียกคือการเลี้ยงไก่ ถ้า ฝากประจำก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายถ้าขายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ถ้าขายทีนึงก็ราคาก็ เป็นหมื่น แต่ถ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเนี่ยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนี่ยขายทีก็ เป็นร้อยเป็นร้อยเขาเรียกว่า
มาแม่แม่แม่
เลี้ยงฝากเผื่อเรียก
มีนามีนา
เพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยโดยปกติแล้วเขาก็จะมีสัตว์อยู่สองประเภทคือ
กุมพัน
เลี้ยงที่บ้านเนี่ยจะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หรือไม่เลี้ยงเป็ดก็เลี้ยงไก่ ไว้กินไข่ไว้กินเนื้อมันเนี่ยแต่ส่วน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยชาวบ้านก็จะเลี้ยง แต่อันนั้นเขาเรียกว่าทุกบ้านจะส่วนสมัยโบราณเนี่ยจะมีกัน แต่สมัยนี้ไม่มีละ
วาย
เพราะวัวควายนี่มัน
กอม กอมกอม กอมกอมเนี่ย
มันงานหนักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเป็นงานหนัก นะเห็นไหมล่ะเนี่ย วัวมันจะมาติดตาม
ลายหมดลายละ
ทัดพูดอะไรหน่อยที่เกี่ยวกับวัวควายเนี่ยไอ้วัวเนี่ย
ผม พูดอะไร
พูดอะไรก็ได้ ออกอากาศแล้วไปทั่วโลกแล้วเนี่ย
พูดไม่เป็น
<laughs> เป็นยังไงเราเลี้ยงแล้วเรารู้สึกเป็นไงล่ะเนี่ยมันใกล้ชิดกันมากเนี่ย
เออ
นั่น
ไป
ไอ้หมิงหนิงเนี่ยมันจอมกินเลยนะ
อืม
ไอ้
เครือมัน
เก๋านี่ก็ไปก่อนจะกินเขาเลย
หมด3-4แล้วมัน4 ลูกแล้ว
นะ น
เครือมันหล่น
างเขากอมนี่มันเป็นยังไงล่ะ
มันได้กินแล้ว
เนี่ย
ได้กิน3แล้ว
เห็นไหมล่ะเนี่ยนางเขากอมดูที่เขานะครับ ท่าน ดูที่เขามัน เห็นไหมว่าเขามันจะมีเป็นปล้องปล้องปล้อง ปล้องหนึ่งปล้องก็หมายความว่าลูกหนึ่งตัว นะ ส่วนนางหมิงหมิงเนี่ยก็จะเริ่มมีปล้องหนึ่งแล้วเริ่มมีปล้องหนึ่งแล้ว ปล้องหนึ่งก็คือนางหมิงหมิงนี่ก็จะมีลูกหนึ่งตัว ปีหนึ่งเขาถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยเขาจะเรียกว่า วงปี วงปีเมื่อตัดแล้วเนี่ย ภายในต้นไม้เนี่ยมันจะมีเป็นวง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  เขาเรียกวงปี แต่วัวเนี่ยจะเกิด เขาเป็นปล้องๆเนี่ยก็จะเกิดต่อเมื่อ เขามีลูกหนึ่งตัวพอมีลูกหนึ่งตัวเขาก็จะมีหนึ่งปล้อง เนี่ยอย่างนางเขียวเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีสองปล้อง สองปล้องคือนางเขียวเนี่ยเขาจะมีลูกหนึ่งตัว ตัวแรกก็คื
มาแม่กอมกอมมาแม่
อนางมาดี นางมาดีซึ่งเรายกให้ บอกยกให้ป้าแตนกับลุงพลไป แต่ป้าแตนกับลุงพลไม่ ตอนนี้คงมีปัญหาคงจะเลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงไม่ได้เราก็จะดูแลไว้
ไปด้วยไป
เราก็จะดูแลไว้ นะ
อ้าวอัน ว่าเลยมันอืด
เราก็จะดูแลไว้ เผื่อว่าเมื่อไหร่ลุงพล ป้าแตนพร้อม จะมารับ ก็ให้แต่ว่าเมื่อมารับมันตอนแก่มันก็คง ลำบาก นะ คงลำบาก เจ้าเก๋าเอ้ย เจ้าเก๋า
มามาครับมา
เก๋า ฉันมีกล้วยรีบๆอยู่เนี่ยเอาไหม
กินเยอะแล้วได้มัน
<laughs>
4 ลูก 5 ลูก เพราะว่า เชือกมันจากเครือมัน ลงควัน
อ๋อหล่นลงไปข้างล่างเลยเหรอ
หล่นลงไปข้างล่าง
อ๋อ
ไปเชือกมันหลุด มันยักคอไปอยู่
อ๋อ
ตุกกองด้วยตรงนี้ ไปไปไป แรงหวางอย่าง
ไปลูก
หนีไป ไปดูกิน ไป
ไป
กลับไป ดู ไปเกี่ยวไป ไปนี่มา
ที่จริงแล้วอยากจะ เราถ่ายไว้เยอะ แต่ไม่ เราเป็นมือใหม่ตัดต่อยังไม่เป็นถ่ายยังไงก็ลงมาอย่างนั้น คงต้องไปเรียนพอสมควรแต่ว่า อายุเยอะแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ได้หวังจะหารายได้อะไรเพียงแต่ว่า อยากจะ เผยแพร่ ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า เลี้ยงวัวทำยังไง มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้าง วัวเลี้ยงเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะ เผยแพร่ ไปบ้าง นะ เมื่อเราเลี้ยงวัวใหม่ๆเนี่ยเราก็จะมี การ ตั้งชื่อฟาร์มตั้งชื่อฟาร์มก็คือ ฟาร์มของเราก็คือฟาร์ม ค้ำคูณฟาร์ม ค้ำคูณ มีชื่อคือ ค้ำคูณ ฟาร์มโคขุน ชื่อเต็มๆเขาว่าอย่างนั้นเราก็จะมีเพจ ก่อนมันจะมีสมาชิกบางคนเนี่ยพอเราทำ YouTube ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สมาชิกบนเพจก็จะเข้ามา ดูเมื่อเข้ามาดูมากด
ไปเกี่ยวไป แลกกันกินไป
ไลค์กดแชร์ให้
ไป เอ้ยคนนี้
มากดไลค์กดแชร์ให้เราก็ จะมาทักทาย เพราะว่าจะไปเยี่ยมฟาร์ม เพื่อนฟาร์ม เราก็เลยไปเยี่ยม ฟาร์มตอนนี้เมื่อมาทำยูทูบเบอร์ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยตั้งชื่อว่า ค้ำคูณ 194ค้ำคูณ194คือชื่อฟาร์ม บวกกับบ้านเลขที่ บวกกับบ้านเลขที่ ก็เลย เป็นจำง่ายหน่อยแต่ตอนนี้เมื่อชื่อค้ำคูณ1919194ปุ๊บ คนก็ไม่รู้จักอีกไม่รู้ว่า ค้ำคูณคือใคร ผมก็เลยวันนี้ก็เลยวงเล็บชื่อ ค้ำคูณและวงเล็บชื่อ ตัวผมเองลงไปในนั้นแต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ นะครับ ถ้าอยากให้เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ จะพยายามเปลี่ยนให้ นะครับวันนี้ โอเคครับแค่นี้ เอา ปล่อยวัวเข้าทุ่งแล้วก็ ปิดประตูแล้วเรียบร้อย เป็นเรื่องของ สันทัดซึ่งเขาเป็นคนดูแลวัว เป็นคนดูแลวัว ดูแล วัวดูแล สวนอินทผลัม นะครับดูแลสวนอินทผลัม แล้วยังมีปลูกมะนาวไว้ กินด้วยมะนาวนี่ก็มีโรคเยอะเหมือนกัน โรคเพลี้ยเนี่ยเราก็ เลย รู้ปัญหาอะไรต่างๆแต่มะนาวนี่ลูกดกมากแต่บางทีบางปีแล้วดกจริงแต่ไม่ได้กินแล้วเพราะมัน มีโรคคือมีเพลี้ยเขา ไปกัดลูกมัน นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก FC ทั้งหลายสวัสดี ผู้ร่วมกระบวนการ สวัสดีขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ